แต่ถ้าตัวแบบฝึกหัดเนี้ยนะครับ เนื่องจาก M เนี่ยมันเล่นอยู่ที่จังหวะหนักนะครับ อย่าลืมนะ เราพยายามโฟกัสที่จังที่ตัว M นะครับ หรือว่าเน้นที่ตัว M อย่าไปเน้นที่ตัว P นะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองดูก่อน ไม่รู้รอดไหมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ After Class ครับ ใน อี พี นี้นะครับเรายังอยู่กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ right hand study นะครับ ในตอนที่แล้วผมได้พูดถึง หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม ไป ใน อี พี นี้จะต่อด้วยแบบฝึกหัดที่ สี่ แล้วก็ ห้า มาลุยกันเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเริ่มต้นเดี๋ยวเรา overview ตัว exercise สี่ กับ ห้า ก่อนนะครับ ว่ามันมีความคล้ายกันหรือว่าความต่างกันที่ตรงไหน สี่ กับ ห้า จะฝึกเรื่องเดียวกันนะครับ ก็ฝึกให้เราเหมือนเข้าใจเนาะการว่ามือขวาเนี่ยนะครับมันสามารถเปลี่ยน position ได้ เวลาที่เราเล่นเนาะนิ้ว P เนี่ยนะครับหรือนิ้วโป้งเนี่ยทำหน้าที่เหมือนกับเล่นตัวโน้ตต่ำของเพลง หรือเรียกอย่างว่าพวกโน้ตเบสอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตัว ไอ เอ็ม เนี่ยนะครับจะเล่นตัวโน้ตเสียงสูง ในแบบฝึกหัด หนึ่งถึงสาม เนาะมันจะ ไอ เอ็ม เนาะถ้าเราย้อนดูนะครับใน อี พี ที่แล้วเนี่ยมันจะเล่น ไอ เอ็ม อยู่ที่แค่สาย หนึ่ง กับ สองอ่ะสมมุติเราเล่นผมจำเป๊ะๆไม่ได้แต่มันประมาณเนี้ยหมายความว่า ไอ เอ็ม เนี่ยมันไม่ถูก move ไปไหนเลยเนาะมันก็วนอยู่แค่สองสายนี้ แต่ว่า exercise ที่ สี่ กับ ห้า เนี่ยเราจะสังเกตว่า ไอ เอ็ม เนี่ยมันไม่ได้ stay นะ อยู่แค่ที่เหมือนสาย สี่ สาย สาม อย่างเดียวนะครับ มันลงไปจนถึงสาย หนึ่ง เลยนะครับอันที่ผมพูดถึงก็ตรงเนี้ย ไอ เอ็ม ตรงเนี้ยเราเล่นสายสามสายสี่แล้วก็สายสามตรงนี้เราเล่นสายสามแล้วก็สายสองตรงนี้เราเล่นสายสองสายหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นต้น จากที่เคยใช่ไหมที่เราเล่น แต่ตัว exercise เนี่ยมันเหมือนมันถูกเหมือนมือขวา ไอ เอ็ม เนี่ยมันขึ้นมาถึงตรงนี้นะ แล้วก็ชิป <laughs> ซึ่งเฮ้ยมันคนละแบบกับที่เราเคยฝึกมาเลยนะครับอ่าคราวนี้ สี่ กับ ห้า เอา ห้า ต่างกันยังไงอะถ้าเราเปรียบเทียบ สาม ห้องแรกเนาะเดี๋ยวผมจอแต่รูปแบบฝึกหัดให้ละเอียดกว่านี้เนาะแต่เดี๋ยววันนี้ผมขอ overview ก่อนเห็นไหมห้ามัน reverse เนาะจากที่สี่เนี่ยเหมือนเราเล่นแต่ห้าเหมือนเราแค่กลับอะครับ แต่มันก็ยากขึ้นนิดนึงนะ <laughs> อาจจะทำความ อาจจะมี feel แปลกนิดนึง เพราะว่า P เนี่ยมันไม่ได้อยู่จังหวะหนึ่ง นะครับ แต่ที่ผมจะโชว์ให้ดูก็คือเหมือนแบบความแตกต่างกันเนาะ ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ ซึ่งดูเร็วๆโครงสร้างมันไม่ได้ต่างนะมันต่างแค่วิธีมือขวานะครับ โอเคสรุป สี่ กับ ห้า นะครับ ก็ เหมือนกันนะครับในเชิงของการใช้คอร์ดในเชิงของการ move นะครับ P I M ไปในจุดต่างๆ แต่ว่า order หรือว่าการเล่นเนี่ยมันจะสลับกันคนละแบบนะครับ ด้านบนจะเป็น P I M ด้านล่างจะเป็น M I แล้วก็ P โอเค เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดที่ สี่ กันต่อเลย อ่าหลังจากที่เรารู้นะครับความ common เนาะหรือว่าความเหมือนความต่างกันระหว่าง สี่ กับ ห้า เดี๋ยวเรามาเจาะกันในแต่ละตัวแบบฝึกหัด ห้องแรกนะครับก็จะเป็น C นี่แหละ นะครับ ห้องที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็น คอร์ด C นะครับ ถ้าใครจับคอร์ด C ไปแล้วจับไว้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น จี เซเว่น โดยใช้เบสที่สายห้านะครับ และแบบฝึกหัดที่ สี่ จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมเล่นดูก่อน อ่า repeat อ่า โอเคนะครับ ถ้าสังเกตจากตัว pattern มือขวาเนาะถ้าคนเล่นคอร์ดได้เนี่ยเราก็จะพอเห็นแล้วล่ะว่ามัน ถูก move ลงไป นะครับแต่ถ้าคนที่อาจจะยังไม่คุ้นมือซ้ายอะไรเงี้ยเนาะอาจจะเล่นแค่มือขวาอย่างเดียวก่อน P I M มันจะอยู่ที่ P อยู่สายห้านะครับ อันนี้ในชุดแรกนะ P อยู่สายห้า I อยู่สายสอง M อยู่สายสาม พอเสร็จปั๊บ P I M มันจะถูกเปลี่ยนมาเป็นสายสี่ สาม สอง แล้วก็ลงมา สาม สอง หนึ่ง และชุดสุดท้ายมันจะเป็น ห้า สอง หนึ่ง แบบนี้ นะครับ ถ้าช่วงแรกเวลาที่เราเล่นแล้วแบบมันยากมันไม่สามารถเล่นต่อกันเลยได้เนี่ยอาจจะฝึกแค่วางนี้ก่อน เหมือนให้เข้าใจโครงสร้างภาพรวมมันครับเพิ่ม แล้วก็ยกลงมาทั้งชุด ยกลงมาทั้งชุด แล้วก็ทั้งชุดแบบนี้ ถ้าทำแบบนี้ก่อน มันจะทำให้เหมือนการเล่นของเราเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ เหมือนเรารู้โครงสร้างก่อนแล้วเราค่อยไป push เล่นตามตัว pattern ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ นะลองดูนะแบบนี้นะครับ แล้วถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยห้องที่สองนะกับห้องที่หนึ่งเนี่ยมันใช้ pattern เดียวกันเป๊ะๆเลย หมายความว่าถ้าเราฝึกมือขวาแบบเมื่อกี้ นะครับในห้องแรกห้องที่สองก็ใช้ได้ด้วยอีก นะ โอเคสรุปครับถ้าจะเล่นแบบฝึกหัดนี้ถ้าใครเล่นได้แล้วก็เล่นเลยนะครับแต่ให้มีการ aware ว่าโอเคนิ้วมันจะใช้อะไรตรงไหน นะครับส่วนคนที่ยังอาจจะทำไม่ค่อยได้นะครับเราก็ หัดวางก่อน นะว่า pattern ภาพรวมเป็นยังไงแล้วค่อย มาเล่นต่อกันเรื่อยๆ แบบนี้ นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูที่แบบฝึกหัดที่ห้ากันบ้างนะครับ ห้าเนี่ยต่างจากสี่นิดเดียวนะครับการเล่นมือซ้ายนะครับการใช้คอร์ดเหมือนกันนะครับแค่วิธีการเล่นมือขวาที่แตกต่างไปนะครับจาก พี ไอ เอ็ม อันนี้ก็จะเป็น เอ็ม ไอ พี อันนี้ tricky นิดนึงนะถ้า คือโดยส่วนใหญ่นะเวลาที่เราเล่นเนี่ยเราจะเป็นเน้นที่เบสใช่ไหมบุ้มบุ้มบุ้ม แต่ถ้าตัวแบบฝึกหัดเนี้ยนะครับ เนื่องจาก M เนี่ยมันเล่นอยู่ที่จังหวะหนัก นะครับอย่าลืมนะเราพยายามโฟกัสที่จังที่ตัว M นะครับหรือว่าเน้นที่ตัว M อย่าไปเน้นที่ตัว P นะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองดูก่อนไม่รู้รอดไหม โอเคจะพลาดบางตัว <laughs> นะครับแต่พอเห็นไอเดียเนาะว่าสี่กับห้าเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง นะครับ อ่ะโอเค คราวนี้ครับ เดี๋ยวผมพูดถึงภาพรวมนะการฝึกสี่กับห้านะครับมีหนึ่งในเทคนิคที่สำคัญมากๆก็คือเทคนิคของการ planting นะครับผมอยากให้หลายๆคนทำความเข้าใจเรื่องนี้ ก่อนเล่นเนาะเราวางไว้ก่อน อ่า planting จริงๆมันก็คือการที่เราเหมือน เราเตรียมอะนิ้วไว้ก่อนที่จะเล่นมันก็คือ planning นั่นแหละ ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราจะเล่นสี่ชุดแรกใช่ไหมครับเราก็ควรจะวางแบบนี้ไว้ก่อน พอเล่นชุดแรกเสร็จ พอหลังจากที่เล่นตัวสุดท้ายนิ้ว P มันก็ควรที่จะไป plan อันต่อไปอะ อันนี้พอเห็นภาพใช่ไหมครับ คือ เวลาที่เราเล่นนะครับ เราเล่นชุดนี้ เราเตรียมรอไว้ก่อน ในขณะเดียวกันพอเราเล่นตัว M เสร็จ เราก็เตรียมรอที่ตัวนี้อีก คือเพราะว่าเนื่องจากมันเป็น pattern ที่ continue ตลอดใช่ไหม เราก็ควรที่จะ อะไรแบบเนี้ยนะครับ อันนี้รวมถึงพวกแบบฝึกหัดที่ห้าด้วยนะ ที่เราก็ต้องหัด plan เหมือนกัน เวลาที่เราเล่น อันนี้ผมไม่ใส่มือซ้ายแล้วกัน เหมือนเราเล่น ตัว M ก็ควรที่จะมาชุดต่อไปแล้วอะไรเงี้ย อะไรคล้ายๆแบบเนี้ยนะครับ อันนี้ นะเดี๋ยวผมแนบไว้ข้างบนนะครับ เราไปดูให้ละเอียดอีกทีไม่อยากอธิบายมากในคลิปวิดีโอนี้ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการ planting แล้วก็มาประยุกต์ใช้กับแบบฝึกหัดที่ สี่ กับ ห้า ในคลิปวิดีโอนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับใน episode นี้นะครับ มาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ทางด้านล่าง ขอขายของนิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมทำ Classical Guitar for Beginner นะครับ มี หลายตอนมากๆเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมลิงก์ไว้ให้ทางด้านล่าง จนกว่าจะได้พบกันใน episode ต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ